สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของโมซาลาห์ครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของโมซาลาห์นะครับได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าหลังจากวันนี้นะครับเข้าสู่ตลาดเดือนมกราคมนะครับถ้านับกันจริงๆนะครับเหลือประมาณ115วันนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของโมซาลาห์นะครับก็ได้รับการยืนยันนะครับจากโมฮัมเหม็ดเดี๋ยวนะไม่ใช่โมฮัมเหม็ด แต่เป็นผอ.ของซาอุดิโปรลีกนะครับผอ.ของซาอุดิโปรลีกท่านนี้นะเขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอล เขาบอกเลยครับว่า ซาอุดิโปรลีกจะ ไม่ปิดประตูในการดึงโมซาลาห์ร่วมลีกซาอุ อีกครั้งนะครับ ผู้อำนวยการฟุตบอลนะครับของซาอุดิโปรลีกนะครับ ยืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่ปิดประตูนะ เราจะกลับมานะครับในเดือนมกราคมนี้ แน่นอนครับโมซาลาห์นะครับลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธวันสุดท้ายนะครับ150ล้านปอนด์สำหรับโมซาลาห์นะครับ ซาลาห์มาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2017 นะครับและสานความสำเร็จนะครับด้วย 188 ประตูจาก 309 นัด แน่นอนโมซาลาห์นะครับ4เกมแรกนะครับทำได้ดีนะครับก็2ประตู2แอสซิสต์ และที่สำคัญก็คือนะครับวันนี้ ไมเคิลเอเมนาโดนะครับ ไมเคิลเอเมนาโด ผู้อำนวยการนะครับฟุตบอลของลีกนี้ยืนยัน เขากล่าวว่า สิ่งแรกและเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ซาร่าคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก ผมพูดไปแล้วแบบส่วนตัวเห็นไหมครับแบบส่วนตัวและสาธารณะ ผมยินดีที่ต้อนรับเขามาเล่นในซาอุดิโปรลีก เอลเมนาโรกล่าวในรายการ Sky Sport News เมื่อวานนี้เมื่อคืนนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือการแสดงความเป็นมืออาชีพ นั่นคือเราอยู่ตรงนั้นแหละซาอุดิโปรลีกต้องการทำให้ลีกเติบโต ความเป็นมืออาชีพต้องมีความเคารพในประสิทธิภาพ และลักษณะที่มีความสามารถเราทำอะไรได้บ้าง ถ้ามันไม่เกิดขึ้น เรา ไม่คำนึงถึงนักเตะอีกต่อไป ถ้ามันไม่เกิดนะก็คือซาร่าไม่ได้ย้ายอ่ะ เพราะเราจะมีปัญหากับลิเวอร์พูลทันที สิ่งนี้ มันประสานกันไม่ได้ ไม่มีใครโกรธใคร เราเดินหน้าต่อไป เราไม่ปิดประตู หากมีโอกาส และทำได้โมจะเข้าสู่ซาอุดีโปรลีก เราจะรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสิ่งที่เอมาลาโรนะครับ เขาเป็นอดีตทีมชาติไนจีเรียนะ ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการเซ็นสัญญานักเตะทั้งหมดของลีกอ่ะคนนี้เป็นผอ.และที่แน่ๆนะครับสิ่งที่พูดมาทั้งหมด ไม่มีคำว่าเงินเลย ไม่เกี่ยวกับเงินเลยเพราะเงินที่ซาอุดิอาระเบีย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับลีกนี้ เงินสูงมาก ซาร่านะครับจะอยู่กับลิเวอร์พูลอย่างน้อย มกราคม เขามีสัญญาถึงปี 2025 และเป็นนักเตะที่รับค่าจ้าง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ตลาดเดือนมกราคมนะครับก็จะเป็นจุดพลิกผันหรือเปล่า เพราะลิเวอร์พูลจะเก็บเขาไว้1ฤดูกาลนะครับ ลิเวอร์พูลจะเก็บโมไว้1ฤดูกาล แต่ถ้าเกิดเงิน200ล้านปอนด์ตลาดเดือนมกราคมซึ่งเหลือ115วันเนี่ย แน่นอนครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าการที่ฝั่งซาอุดิโปรลีกครับออกมาพูดอย่างนี้เนี่ยชัดนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรพลิกโผเลยครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังคงเดินหน้าต่อไปแบบไม่ต้องสงสัยนะครับโมเป็นส่วนหนึ่งของทีม แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอังเดรกันนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยไฟเขียวตั้งแต่เมื่อวานก่อนละเราก็ฟังเรื่องราวไปละจากประธานสโมสรนะครับวันนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ยืนยันนะครับว่าหลังจากที่ได้รับไฟเขียวนะครับจากสโมสรฟูมิเนเซ่นะครับก็แน่นอนครับอันเดรตรินดาเดนะครับก็สามารถย้ายมาอยู่กับเจอร์เก้นคล็อปในเดือนมกราคมนี้ได้ไฟเขียวละแต่ทีนี้นะครับการเจรจาจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมผมได้อธิบายดีลของอังเดรไปแล้วนะแต่วันนี้นะครับหน้าหนึ่งของ The Mirror เนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วนะครับการที่ฟูมิเนเซ่ประกาศอย่างนี้นะครับชัดเจนนะครับมาริโอบิทเทนครอส มาริโอ บิเทนคอตเนี่ยประธานสโมสรฟูมิเนเซ่เนี่ย ก็บอกนะครับว่าคือเราไม่ขายเขาอะในตอนตลาดปิดนี้ นะครับแต่เราเลือกที่จะคุยกันในเดือนธันวาคม พูดตรงๆนะครับ34ล้านปอนด์เนี่ยนะครับเป็นข้อเสนอสุดท้ายในการฉีกสัญญาหลักเกณฑ์การกีฬานะครับผอ.กีฬาเขาผอ.ผู้ประธานสโมสรบอกละ ฟูมิเนเซ่เนี่ยนะครับเหตุผลที่เก็บไว้เนี่ย1เพราะมีส่วนร่วมกับ โคปาริเบอร์ตาเดเรสนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเข้าชิงก็ได้ในวันที่4พฤศจิกายน เนี่ย ติดบอลถ้วยเนี้ย แล้วก็อังเดรเองนะครับก็อายุยังน้อยนะครับเล่นไปแล้ว151นัดยิงไป4ประตู3แอสซิสต์อังเดรเนี่ย นะครับก็สามารถเล่นกับโซบอสไลน์ได้สบายมากๆนะครับและที่สำคัญก็คือเขาบอกอย่างนี้ครับในวันนี้นะวันนี้ที่เป็นข่าวเนี่ย ชัดเจนอังเดรเนี่ยไม่มีปัญหาในการปรับตัวเขาเล่นที่ไหนก็ได้ตั้งแต่วันแรก และที่สำคัญก็คืออังเดรเนี่ยนะครับอายุ22ปีเองนะ176เซนติเมตร กองกลางหมายเลข7รายนี้ เต็มไปด้วยพลัง ท่านเคยถ้าเกิดท่านจำเรื่องราวของโซบอสไลน์ที่ผมพูดวันแรกๆได้ ผมก็จะพูดประโยคนี้ เท้าของเขาเต็มไปด้วยพลัง วิ่งได้ไม่มีหยุด ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกนะครับแต่เราก็เห็นในเกมละ ก็ชัดเจนนะครับตลาดเดือนมกราคมเดี๋ยวรออังเดรละกันแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเวอร์จิล ฟันไดค์กันนะครับเมื่อคืนนี้นะครับสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับก็ผู้ตัดสินนะ ก็ออกมาประกาศแบนเพิ่มฟันไดค์อีก1นัดนะครับแล้วก็ปรับเงินอีก 100,000 ปอนด์นะครับจริงๆแล้วนะครับ ฟันไดค์ยอมรับข้อกล่าวหานี้ ยอมรับเลยเขามีอารมณ์กับส่วนของผู้ตัดสินนี้จริง แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการทำลักษณะนี้ฟันไดค์ยอมรับไปแล้วว่ามันไม่เหมาะสม และเขาก็โดนใบแดง นี่คือการทำผิดกฎนะครับข้อ 3.1 นะครับแล้วก็โดนปรับ 100,000 ปอนด์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลังจากนี้ฟันไดก็เงียบนะครับแล้วเขาก็ลงในเกมทีมชาติได้แบบโดดเด่นนะฟันไดกลับมาแล้วนะเกมทีมชาติเนี่ยยอดเยี่ยมเลย ทีนี้การแบนเพิ่มอีก1นัดนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะหลักๆก็3 3 บวก 1ก็4นะครับก็น่าจะประมาณ 4-5 นัดอะนะครับผมไม่อยากนับนะเดี๋ยวรอเขากลับมาทีเดียวนะครับเพราะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ แต่อะไรก็ตามนะครับสิ่งที่ฟันไดให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อคืนนี้คือเขาบอกว่า ผมรู้สึกดีและแข็งแกร่งมาก ขึ้น เมื่อผ่านสถานการณ์นั้นไป ตอนนี้ผมแค่โฟกัสที่การรอกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้านับตามสูตรนะ ไอ้แดงโดยตรงมัน3นัดอยู่ละ แต่ผู้ตัดสินเพิ่มให้อีก1นะครับก็เป็น4นัดนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเพราะว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษได้ตัดสินละนะครับ ก็คงต้องจบเรื่องของฟันไดแค่นี้นะครับแค่รอการคืนสนามแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยพูดกันตรงๆนะ คนนี้ มีบุญคุณกับลิเวอร์พูล และที่สำคัญก็คืออดีตผอ.กีฬาคนนี้ ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะไม่กลับมาลิเวอร์พูลนะ วันนี้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยกลับมาละ และเขาก็คุยกันนอกรอบนะครับและที่สำคัญก็คือเอ็ดเวิร์ดวัย 44 ปีคนนี้ 11 ปีกับลิเวอร์พูลในฐานะผอ.กีฬาเนี่ยประสบความสำเร็จสูงสุดแล้วนะครับ และเขาตอนนี้นะเขาเอายูเลนวอร์ดเนี่ยไปทำงานด้วยกันละ ยูเลนวอร์ดเนี่ยไปทำงานด้วยกันกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ด และตอนนี้นะ ลิเวอร์พูลนะครับก็จะได้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ด กับยูเลนวอร์ด ที่ทำงานต่างบริษัทกันท่านฟังชัดๆนะ สองคนนี้มาตั้งบริษัท ที่ทำงานเกี่ยวกับกีฬาอีกครั้ง และจะมาเป็นในส่วนของบทบาทที่ปรึกษาครอปข้างนอก ในแง่มุมของอะไร มาปรึกษาในการสรรหาบุคลากร ก็คือเหมือนกับตอนที่ทำในเมื่อ 11 ปีที่แล้วอะ แน่นอนครับสโมสรลิเวอร์พูลจะได้รับประโยชน์จากการกลับมาครั้งนี้ของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอย่างมาก ข่าวนี้นะครับออกจาก The Athletic ใน NBC Sport อะคล็อปได้ฟังเรื่องราวนี้นะครับเหมือนกับการที่คล็อปได้ option เพิ่มขึ้น และไมเคิลเอ็ดเวิร์ดมีอิทธิพลนะครับต่อการเจรจาทุกอย่าง เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้นะแต่งตั้งจอร์จชมาเก้เนี่ยโอเค แทนวอร์ด แต่ชมาเก้ สัญญาสั้นๆ แต่ก็มีอิทธิพลนะในการที่จะดึงโซบอสไลน์อะไรมา และจอร์จสมาเก้กับครอป แน่นอนครับเขากำลังดึงเงื่อนไขลิเวอร์พูลอยู่ และที่สำคัญก็คือไมเคิลเอ็ดเวิร์ด อาจจะกลายเป็นคนหนึ่ง นะครับคือตอนนี้ชมาเก้เนี่ยสัญญาสั้นๆแต่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอาจจะกลับมาอยู่ในโลกของฟุตบอลในฐานะบริการให้คำปรึกษาส่วนตัว ปรึกษาส่วนตัว ในเดอะแอตแลนติกนะครับเขาก็บอกว่า ให้ดำรงตำแหน่ง ที่ไม่ใช่ผู้บริหาร นะครับ อยู่ในรูดอนนานูติก รูดอนนูติกเขาไม่ได้อยู่ในผู้บริหารนะ เขาจะทำงานร่วมกับเอียนเกรแฮมอดีตเพื่อนร่วมงานเขาที่ลิเวอร์พูลแหละ เขาเป็นอดีตฝ่ายวิจัยของลิเวอร์พูลเอียนเกรแฮมอ่ะ เขาไม่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกลับมาครั้งนี้นะ ไม่ได้เป็นผู้อำนวยการนะ ไม่ใช่ผู้บริหารด้วย แต่เป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ของเจอร์เกนคล็อป นะครับก็ถือว่าดีมากตอนนี้นะ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับมีบทบาทสำคัญนะครับ ก็บริษัทหลักคือ นูโดนอติก บริษัทหลักนะคือนูโดนอติกไม่ใช่ผู้บริหารย้ำอีกครั้งนะครับ แน่นอนครับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่ขัดขวางในการดำรงตำแหน่งพอกีฬาอะไรก็ตามถ้าเกิดไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะกลับมาเขายินดีรับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดทุกสถานทุกรูปแบบอะ แต่วันนี้การทำงานกลับมาแล้วครับเขาจะเป็นที่ปรึกษาก่อน แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของออเรนซูอามินีกันนะครับก็จูดเบลลิงแฮมก็ออกมาชื่นชมนะครับออเรนซูอามินี เขาเข้าใจเลยว่าทำไมลิเวอร์พูลเจอร์เกนคล็อปเนี่ยถึงต้องการเซ็นสัญญากับซูอามินี จูดเบลลิงแฮมนะครับเล่นกับซูอามินีอ่ะเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วนะ ซูอามินีเนี่ยนะครับเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะ เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขาได้รับค่าเหนื่อย 119,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และเล่นระบบกองกลางตัวรับ2คน แน่นอนครับซูอามินีนะครับสามารถยิงประตูสามารถคุมจังหวะเกมทำได้ดีมากๆนี่คือเหตุผลนะครับว่า ซูอามินีเนี่ยมีความจ่ายบอลแม่นยำถึง 96.2% สัมผัสบอล126 ครั้งต่อเกมอย่างน้อยนะ ในเกมล่าสุดเอาเกมล่าสุดดีกว่า 96% จาก 126 ครั้งนะครับสกัด 4 ครั้ง บล็อก 2 ครั้ง นะครับแล้วก็คอสบอลครั้งนึงนะครับการออกบอลจากแดนไกลนะครับและที่สำคัญก็คือลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญากับซูอามินี่มาก่อน 60 ล้านยูโรมาก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะครับมาดริดเนี่ยมักจะมีผู้เล่นเก่งๆเข้ามาเสมอแต่มาดริดปฏิเสธที่จะขายซูอามินี่ให้กับลิเวอร์พูลนะครับแต่ซูอามินี่ก็รู้นะอนาคตเขาลิเวอร์พูลตามเขาอยู่นะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้วันนี้จูดออกมาพูดเนี่ยชัดมากเก่งมากประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบูโน่กิมาไลส์กันนะครับมีข่าวมาว่าบูโน่กิมาไลส์เนี่ยใกล้ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแล้วก็มันมีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขลับอะไรสักอย่างในการปล่อยตัวด้วยนะ แต่ทีเนี้ยบูโน่กิมาไลส์เนี่ยต้องปิดไว้ก่อน คืออย่างนี้ครับบูโน่กิมาไลส์เนี่ยการต่อสัญญากับนิวคาสเซิลเนี่ย คือเมื่อก่อนเนี้ยเขาบอกว่า จริงๆอ่ะการซื้อบูโน่กิมาไลส์เนี่ยนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเคยสนใจบูโน่กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลนะแต่นิวคาสเซิลไม่ขาย และลิเวอร์พูลก็ไปหาคนอื่นนะครับแต่ปัจจุบันนี้ ในสื่อต่างประเทศนะครับเขาก็บอกว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับไรอันกราเวนเบิร์กเนี่ย บอกชัดเจนแล้วก็การปั้นสเตฟานบาเจติกขึ้นมาเนี่ย ทำให้ จริงๆนะลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ไม่ได้สนใจบูโน่กิมาไรส์อีกแล้ว การที่บูโน่กิมาไรส์เนี่ยต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเขาอาจจะเขียนเงิน100ล้านปอนด์ไว้ในสัญญาการฉีกก็ได้ แล้วก็บอกเขาว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลต้องการบูโน่กิมาไรส์จริงๆนะครับก็ต้องฉีกสัญญา100ล้านปอนด์นั่นแหละแต่ลิเวอร์พูลจะไม่ทำอย่างนั้น แน่นอนครับเอ็ดดี้ฮาวนะครับเขาก็รู้เรื่องนี้นะแต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจอะไรนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่ได้โฟกัสที่ตัวของบูโน่กิมาไรส์หรอกเขายังมีดีลของอันเดรแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลิซานโดมาร์ติเนสกันนะครับก็ในเกมกับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเขาจะออกมาชื่นชมอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มากๆนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับก็ลงสนามนะครับในเกมทีมชาตินะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับแน่นอนครับ ตัวของลิซานโดเองนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยจะลงนัดต่อไปนะครับนัดนี้นี่เขาได้รับบาดเจ็บต้องพักก่อนนะครับเขาได้พูดถึงแม็กอลิสเตอร์นะแล้วก็อีกคนนึงนะครับที่ตัวของลิซานโดมาร์ติเนสชื่นชมก็คือเอลมี่มาร์ติเนสนะครับผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่านะครับ ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับในเกมนี้นะก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาริซอนเบเกอร์กันนะครับวันนี้นะครับแยนโอเก้ฟอร์ชอฟนะครับซึ่งเป็นนักข่าวนะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับว่า อาริซอนเบเกอร์นะครับเหลือเชื่อนะครับที่เขาไม่มีชื่อ ผมไม่ได้เช็คนะเขาไม่มีชื่อนะครับในการลุ้นรางวัลยาชินโทฟี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะผู้รักษาประตูอย่างอาริซอนเนี่ยนะครับเขาเป็นผู้รักษาประตูหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก วันนี้นะครับเทียบเท่ากับรางวัลบัลลงดอร์ของประตูเนี่ยนะครับแน่นอนอาริซอนต้องมีชื่อสิ แต่วันนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับว่ากลับกลายเป็นทิโบคูตัวนะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บอยู่เอลมี่มาร์ติเนสของวิลล่านะครับแล้วก็อารอนแรมสเดลของอาร์เซนอล ไม่มีชื่อของอาริซอนนะครับแต่เอเดสันเนี่ยนะครับก็เหมาะกับรางวัลนี้นะแต่อาริซอนเนี่ยไม่ถูกพิจารณานะครับแต่นั้นก็ตามนะครับโฟกัสของบัลลงดอร์มันก็ต้องฟังหูไว้หูอ่ะเพราะว่า รายการของบัลลงดอร์เนี่ยนะครับมันสุดท้ายนะก็ได้แค่ความชื่นชมนะครับแล้วก็รางวัลความสำเร็จแค่นั้นเองครับ แต่อาริซอนนะครับ ชัดเจน เขาเป็นผู้เล่นสำคัญของลิเวอร์พูลนะครับแล้วเราก็เห็นอะไรมากมายดีๆจากเขานะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็น เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกับเจอร์เกนคล็อปนะครับ วันนี้นะครับความคิดเห็นล่าสุดของลูก้าโมริชนะครับได้พูดถึงจูดนะครับว่า เนี่ยลิเวอร์พูลพลาดจูด จริงๆแล้วนะผมจะบอกเลยว่าการที่ลิเวอร์พูลไม่เซ็นจูดถูกแล้ว ถึงแม้ว่ามาดริดจะเซ็นจูด88ล้านปอนด์ก็จริงนะ แต่อย่าลืมนะครับ ค่าเหนื่อยของจูดเนี่ย 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย ลิเวอร์พูลมองว่า 1 ตัวของผู้เล่นเนี่ยอยากไปมาดริด ท่านฟังชัดๆนะ ในรายงานจากเดอะการ์เดียนเนี่ยนะครับเขาเขียนชัดเจนว่า จริงๆแล้วเนี่ย 88.5 ล้านปอนด์เนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถจ่ายได้นะ การจ่ายเงินเดือน 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็จ่ายได้ แต่ทำไมลิเวอร์พูลไม่เซ็นสัญญากับจูสล่ะ ชัดเจนนะครับลิเวอร์พูลยังคงยกย่องจูสเพราะว่าวันข้างหน้าเนี่ยโอกาสที่เขาจะออกจากมาดริดแล้วมาอยู่กับลิเวอร์พูลมันก็เป็นเรื่องของอนาคตก็ได้แต่เขาจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่จูสเป็นพรสวรรค์ระดับต้นๆและสิ่งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เซ็นสัญญากับจูสก็คือเขาต้องการไปมาดริด แค่นั้นเอง เขาต้องการไปมาดริด นั่นก็หมายความว่าการบรรลุข้อตกลงอย่างมืออาชีพนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ทำได้ถ้าคุณทุ่มเงินทุกอย่าง 88.5 ล้านปอนด์ไปอยู่กับ จูดหมด คุณก็คงไม่ได้แม็กอลิสเตอร์และโซบอสไลน์ นะครับนั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องที่ทำได้ดีคนละแบบ แต่ไม่ใช่หมายความว่าแบบที่ดีที่สุดจะต้องดีกับผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่านั้น มันสามารถมองปลาตัวอื่นได้ แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรอยเครีกันนะครับก็นี่เป็นนักเตะที่มีความเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะครับ รอยเครีนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษนะครับเล่นตำแหน่งกองหลังฝั่งซ้ายนะให้กับสโมสรบอร์นมัธตอนนี้นะ รอยเคลลี่โดดเด่นมาก ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลนะครับต้องการเซ็นสัญญากับรอยเคลลี่เพราะอะไรรู้ไหมครับเขาบอกว่ารอยเคลลี่สามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายได้ และสามารถเล่นแบ็กซ้ายแทนแอนดรูโรเบอร์สันได้ ในตลาดเดือนมกราคมนะครับนิวคาสเซิลนะครับกับลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะลงตลาดในการเซ็นสัญญากับ เซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับเพราะว่าวันนี้คอสตาซิมิกัสเนี่ยต่อสัญญาฉบับใหม่ละแต่ว่าผมคงเอามาพูดอย่างเดียวก่อนนะ เอามาพูดอย่างเดียวก่อนมันยังไม่ได้ official ลิเวอร์พูลต่อสัญญาคอสตาซิมิกัสถึงปี 2027 ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่การเซ็นสัญญากับรอยเคลลี่เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเขาอายุ 24 ปีเล่นฟุตบอลได้อีกยาวเลยและเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายด้วยแต่ไม่ใช่ backup ของแอนดรูโรเบอร์สันนะแต่ก็สามารถที่จะมาเล่นเซนเตอร์แบ็กและใช้เป็นบางนัดได้ ค่าตัวในการย้ายทีมนะครับต้องไม่ต่ำกว่า 20 ล้านปอนด์รอยเคลลี่เดือนมกราคมนะครับรอดูกันนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับก็ติดทีมชาติอังกฤษนะครับเล่นอยู่ในซาอุดีโปรลีกก็จริงอยู่นะทีนี้เฮนโดอ่ะเจอการประท้วง เจอการประท้วงของกลุ่ม LGBT อ่ะ คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เชียร์ฟุตบอลอังกฤษ ที่เขาไม่สนับสนุนให้นักฟุตบอลอังกฤษเนี่ย ไปเล่นที่ซาอุเพราะว่าที่ซาอุเนี่ยเขาประกาศประหารชีวิตพวกรักร่วมเพศ อะไรประมาณนี้นะแต่มันก็เป็นสิทธิเนาะแต่ทีนี้นะครับตัวของแกเรธ เซาเกตยืนยันนะครับว่าถ้าเฮนโดโดนโหนะ เขาจะสนับสนุนจุดยืนเหมือนเดิมคือเฮนโดรับใช้ชาติ เฮนโดเนี่ยรับใช้ชาติมานานเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษแน่นอนเขาจะเป็นจุดยืนสำคัญต่อให้มีเสียงโห่ก็ตาม แกเรธ เซาเกตนะครับ เขาจะอยู่ข้างเฮนโด และที่สำคัญก็คือกลุ่มนี้นะจะต้องยอมรับเหตุผลในเกมทีมชาติว่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคารพเฮนโดนะแต่เฮนโดเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรมากหรอก เขายังคงเล่นฟุตบอลต่อไป แต่สิ่งที่แฟนบอลกลุ่มนี้โกรธเพราะเฮนโดเนี่ยนะครับเคยพูดไว้ไงว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการไปเล่นแต่เขาก็ไปเล่นนะครับแต่ความเป็นมืออาชีพของเฮนโดนะ แกเรธ เซาเกตยังยืนยันเลยครับว่าถึงแม้ว่าการประท้วงแบบนี้นะครับจะรู้สึกเจ็บปวดนะครับมันก็เกี่ยวเป็นกฎมันเป็นกฎของซาอุเขาอะเฮนโดไม่ได้ออกกฎนี้ และที่สำคัญก็คือเขาไปเล่นแต่ฟุตบอลนะครับก็มันก็เข้าใจกันคนละแบบแต่ถ้าแบบไหน คุยกันได้ก็คุยคุยไม่ได้ก็ไปคนละทางนะครับก็ แกเรธ เซาเกตจะยืนยันนะครับอยู่ข้างเฮนโดนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับโมซาลาห์นะครับกับซาอุดิโปรลีกจะเกิดขึ้นอีก115 วันนับถอยหลังได้เลยนะครับก็ ไมเคิลเอเมนาโลนะครับผู้อำนวยการกีฬาของลีก คนที่อนุมัติทุกดีลนะครับแน่นอนเขายืนยันนะครับว่าโมเนี่ยนะครับจะไปเล่นในลีกซาอุสักวันหนึ่งถ้าลิเวอร์พูลปล่อยนะครับ ส่วนอังเดรนะครับก็เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลชัดเจนในเดือนมกราคมนี้นะครับส่วนฟันไดนะครับก็ยอมรับโทษแบนนะครับเพิ่มอีก1นัดนะก็รอการกลับมาอย่างเดียวนะครับส่วนไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับจะกลับมาทำงานนะครับแน่นอนครับวันนี้เขารับงานแล้วนะเขารับงานนะครับจับคู่กับเพื่อนสนิทเขานะครับที่ออกจากลิเวอร์พูลตามในข่าวนั่นแหละนะครับแต่ถามว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดไม่ใช่ผู้บริหารนะตอนนี้ เป็นที่ปรึกษาพิเศษให้กับเจอร์เกนคล็อปนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยเขาไม่ใช่ผู้บริหารในรูโดนาติกอะไรนี่นะครับก็เป็นบริษัทที่เปิดนะครับรูโดนอติกนั่นแหละทำงานกับเอียนเกแฮมอดีตฝ่ายวิจัยของลิเวอร์พูลนะครับก็คนลิเวอร์พูลก็คงไม่ไปไหนกันแหละไกลหรอกนะครับ แน่นอนครับรอสร้างความสำเร็จกันนะครับเรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมนะครับได้พูดถึงคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของออเรซัวเมนี่นะครับก็ยังคงยอดเยี่ยมนะ และที่สำคัญก็คือลิเวอร์พูลสนใจซัวเมนี่เหมือนเดิมนะครับส่วนบรูโน่กิมาไรส์ครับจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับนิวคาสเซิลแต่จะมีเงื่อนไขการฉีกสัญญา100ล้านปอนด์ด้วยก็ได้นะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจอ่ะแต่ผมเชื่อว่าไม่ได้สนใจหรอก ลิเวอร์พูลสนใจดีลอื่น ส่วนแม็กอลิสเตอร์นะครับกับเกมทีมชาตินี้ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคอสตัสซิมิกัสต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับนั่นก็หมายความว่าลิเวอร์พูลก็คงไม่เสริมแบ็กซ้ายแล้วล่ะนะครับ เรื่องราวของรอยเคลลี่นะครับเล่นกองกลางเซนเตอร์แบ็กได้เล่นแบ็กซ้ายได้อันนี้ถ้าจะเซ็นนะ20ล้านปอนด์อย่างต่ำนะครับเดือนมกราคมนะ ส่วนเฮนโดนะครับสมควรได้รับการเคารพนะครับถึงแม้ว่ากลุ่มแฟนบอลอังกฤษบางส่วนจะไม่ชอบนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับผมทำให้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปข่าวแมนยูก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ